นะที่เราจะต้องจับตามองกันเป็นเขาเรียกว่าต้องอย่ากระพริบนะคุณชลิตนะ
เป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะซีรีส์ต่อเนื่องของการ
ฮะ
ปรากฏการณ์ที่พรรคพลังประชารัฐแล้วก็จะนำไปสู่ในการปรับคณะรัฐมนตรีชุดประยุทธ์1ประยุทธ์2 เลยนะประยุทธ์2
ประยุทธ์ 2ครับ เราจะมองข้ามช็อตกันนะในวันนี้ว่า เพราะว่า ก็เป็นที่ชัดเจนนะวันนี้ว่า
ครับ
ที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐในวันนี้ เป็นการประชุมเตรียมงานเพื่อ เตรียมที่จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคก็ปรากฏว่า หลังการประชุมก็มีการแถลงชัดเจนนะ
ครับ
เลื่อนจากวันที่3กรกฎาคมมาเป็นวันที่27มิถุนายน
เร็วขึ้นนะ
เร็วขึ้นแล้วก็การ แถลงในวันนี้นะ
ครับ
ชัดเจนว่า ไม่เขินอายละ คือจะเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
มาเป็นหัวหน้าพรรคนะ
ครับ
หลังการประชุมเนี่ยคุณวิรัตแถลงชัดเจนคุณชลิตแถลงว่าไงคุณชลิต
ครับ ก็แถลงชัดเจนว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการเตรียมการประชุมนะครับเตรียมการประชุมใหญ่นะครับแล้วก็จะมีคุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานแล้วก็ที่เหลือก็ประกอบด้วย แกนนำของพรรคนะคุณเช่นคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์คุณวิเชียรชวลิตคุณอนุชานาคาสายคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับแล้วก็จะ กรรมการเหล่านี้นะครับก็จะมีการเตรียมการประชุมแล้วจากนั้นเนี่ย วันที่23มิถุนายนเนี่ยวันอังคารเนี่ย แกนนำพรรคก็จะไปทำพิธีเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
เพื่อไป ทาบทามให้มานั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ครับ
นะครับหัวหน้าพรรค ในการประชุมใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันที่27มิถุนายน
ครับ
นะครับ
อืม
นักข่าวก็ถามว่าเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยจะอยู่ชั่วคราวไหมเป็น
อืม
ขัดตาทัพหรือเปล่า
ครับ
คุณวิรัตเนี่ยซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีในการผลักดันบิ๊กป้อมนะเป็นแกนนำ บอกเลยนะครับว่า ไม่มีแต่ตามข่าวลือแล้วล่ะคือไม่ต้องขัดตาทัพเลยอยู่ยาว
ครับ
อยู่จนถึงเลือกตั้งเลยเพราะว่าบุคลิกของพลเอกประวิตรเนี่ยบิ๊กป้อมเนี่ย สามารถทำงานสามัคคีปองดองมีบารมี
ครับ
ทำให้พรรคเป็นปึกแผ่น นะก็ทั้งหลายทั้งปวงคือว่า23จะมีพิธีไปเชิญ
อืม
แหมพลเอกประวิตรทั้งทีนะเป็นระดับ
ครับ
เรียกว่าผู้มีบารมีทางการเมืองพี่ใหญ่คสช.นะ
จริงๆไม่มีอะไรมากเราแก้เขินอ่ะก่อนหน้านี้บอกไม่พร้อม ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหัวหน้าแม้แต่ว่าแน่นอนว่าในทางการเมืองพิธีกรรมที่จะให้ดูสมเหตุสมผลนี่ก็คือต้อง
ครับ
ยกเทียบเชิญคุณชลิต
แห่ขันหมากไปหน่อย
ขันหมากถ้าเข้าร่วมรัฐมนตรีเข้าร่วมครม.ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ต้องไปแห่ขันหมากใช่ไหมไปสู่ขอพรรคการเมืองต่างๆถ้าเราจะเห็นก่อนหน้านี้ถูกไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าสู่ขอนะอันนี้มันต้องเขาเรียกว่า เทียบเชิญดิคุณชลิต
เทียบเชิญเทียบเชิญคือบิ๊กป้อมก็ตอนบอกว่าไม่รู้จะมาหรือเปล่าจริงหรือเปล่ายังไม่รู้ไม่ต้องเขินเดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวจะมีคนไปเชิญแล้วท่านก็ตอบว่าเดี๋ยวขอพิจารณาดูหน่อยนะ
ฮะ ครับ
แล้วก็มาเป็นหัวหน้าพรรคอ๋อนี่ลักษณะแบบ น้องๆหลานๆมาพามาขอมา
คือถามว่าวันนี้เนี่ยการแถลงของ
ครับ
ชุดรักษาการ กรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะ ที่กล้าแถลงออกมาว่าจะไปเชิญพลเอกประยุทธ์อย่างเงี้ยคือทุกอย่างเนี่ยมันเบ็ดเสร็จหมดแล้ว
เตรียมการกันเรียบร้อยแล้ว
คือเรียบร้อยไม่มีแรงต่อต้านจากกลุ่ม จากกลุ่มสี่ยอดกุมารนะ
แต่กลุ่มของคุณสมคิด ไม่มีแรงแล้วล่ะ
ไม่มีแล้วเพราะว่าถ้าเราดูตามนี้คือว่า
ลูกพรรคก็ไม่มีเหลือ ครับ
การตั้งคณะ ประชุมเนี่ยนะหมายถึงว่าคณะเตรียมการจัดประชุมใหญ่เนี่ยนะ8คนที่ตั้งมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
นะ ครับ อืม
ประกอบไปด้วยคนของบิ๊กป้อมทั้งสิ้นนะ
นอกจากคุณ
ให้คุณไพบูลย์นิติตะวันนะ
อืม
มาเป็นประธานจัดงานเลยคือเตรียมทั้งหมดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะมีการสู้กันเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ฝ่ายของคุณอุตตมะหรือสี่ยอดกุมารเนี่ย
ครับ
ถ้าดูในกรรมการบริหารพรรคแล้วเนี่ย
ยังพอไหวไหมถ้าเกิดจะสู้
มันมีช่องทางในการสู้ไงเพราะว่ายังสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่ายังไม่ได้ลาออกเป็นชุดรักษาการมีอำนาจเต็มอยู่เหมือนกัน
อ่า ครับ อืม อืม
ในการที่จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการประชุมใหญ่ซึ่งคณะจัดงานที่ประชุมใหญ่เนี่ยสามารถที่จะเลือกเชิญคนเข้ามาประชุมให้เป็น voter ได้นะคุณชลิตเพราะ voter ของ
ครับ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ตัวชี้ขาดอยู่ที่สมาชิกพรรค
อืม
ฉะนั้นเนี่ยใครเอาสมาชิกพรรคมาได้มากสุด
ครับ
ก็มีสิทธิ์จะชนะแต่ว่าสมาชิกพรรคเนี่ย
อ่า
ถ้าจะเอามาเนี่ยต้องมีการเชิญไงคุณชลิต
ครับอืม
แล้วองค์ประชุมเนี่ยไม่น้อยกว่า250คนก็มีสสมีกรรมการบริหารพรรคเก่า
อ่า ครับอืม
นะครับประธานสาขานะครับแล้วก็ สาขาพรรค
ครับ
ต่างๆ
อืม
ที่ยังไม่ได้ตั้งอะไรต่างๆเนี่ยในส่วนเนี้ยก็มารวมกัน4เขาเรียก4องค์ประกอบ
ฮะ เอาเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสู้กันจริงๆเนี่ยยังมีโอกาสอยู่ยังมีช่องอยู่
มีแน่นอนแต่ว่าต้องตั้งคณะ
นะ อ่า
เตรียมการประชุมไง
ครับ
คือต้องเตรียมคณะนี้เพราะต้องเชิญบุคคลมาแต่ปรากฏว่าทางฝ่ายของคุณอุตตมะเองนะฮะทางฝ่ายของคุณสนธิรัตน์เองไม่สู้
อืม ยกธงขาวแล้ว
ยกธงขาวยอมให้กับทางฝ่ายของพลเอกประวิตรจัดไปเลย
คือทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ <laughs> บิ๊กตู่นะก็อยู่ที่บิ๊กไม่ให้บิ๊กตู่เป็นคนตัดสินใจเลยจะเอาอย่างไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะให้เขาออกจากในพรรคแล้วก็ปรับคณะรัฐมนตรีออกหรือเปล่า
บิ๊กป้อม อันนั้นก็ยังอีกสัญญาหนึ่งแต่ว่าวันนี้ที่เห็นภาพชัดเจนคือ
อ่า ครับ
ยกให้แล้วนะไปจัดการเอาว่าเป็นยังไงแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
ในพรรควันนี้ก็ชัดเจนว่าเดี๋ยวจะไปยกเทียบเชิญกัน
ครับอืม
นะในวันที่ 23 ก็ชัดเจนว่าลุงป้อมยึดพรรคได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ยึดเบรกเสร็จ
โผกรรมการล่าสุดเป็นยังไงคุณชลิต
โผกรรมการล่าสุดก็บอกว่าคุณวิรัตบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามข่าวเป็นไปตามข่าวไม่ต้องอ่านอะไรมากก็คือว่า
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเดิม
เลขาธิการพรรคก็เป็นคุณอนุชานาคาสาย
จากกลุ่มสามมิตร
ครับแต่ว่ากลุ่มของบิ๊กกลุ่มของคุณสมคิดเนี่ยสี่ยอดกุมารทั้งหลายแหละหลุดหมด
ยังไม่อยู่ในบัญชีนะ
หลุดหมด
มีคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งตอนนั้นมีข่าวว่าจะมาเป็น
ครับผม
แย่งเลขาธิการพรรคก็ถอยไปเป็น
อืม
ผู้อำนวยการพรรค
ครับ
นะครับแล้วก็มีที่น่าสนใจก็คือคุณธรรมนัสพรหมเผ่าก็จะขึ้นเป็นรองหัวหน้าพรรคนะและก็คนอื่นก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ เดี๋ยวก่อนเข้าไปสู่ประเด็นที่เราจะมองข้ามช็อตว่าหลังจากบิ๊กป้อมยึดอำนาจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหมายถึงว่า
ครับอ่าฮะแผนต่อไปคืออย่างไร
วันที่ 27 นะ
27 ที่เมืองทองธานี
ก็เมืองทองธานีก็ตรงนั้นก็เราคงจะได้เห็นภาพการแสดงความยินดีปรีดาการนำทัพของ
ครับ
บิ๊กป้อมนะคุณชลิต
ฮะ ฮะ
ตามธรรมเนียมอาจจะมีคนปรบมือเดี๋ยว
ใช่ แล้วก็สร้างความกำลังใจนะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะ
ลุงตู่ไปไหมงานนี้
คิดว่าไม่น่าไป
ไม่น่าไป
<laughs> ไม่น่าไปเดี๋ยวลุงตู่กลัวว่าไปก้าวก่าย
ผมว่าวันนี้นะวันนี้เนี่ยบารมีลุงป้อมมาทันทีเลยนะ
มาแน่นอน
ไปที่สุราษฎร์วันนี้นะ
ครับ
แห่กันตึม
แก้ปัญหา พวกภัยพิบัติแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งอะไรต่างๆเนี่ย
คือเขาประชุมกันลุงป้อมทำเป็นไม่สนใจ
ครับ
บินตั้งแต่เช้าตรู่ไปที่สุราษฎร์
วันก่อนเห็นว่าไปลำปาง
วันนี้ ไปและปรากฏว่าเขาประชุมกันตอน 10 โมงกรรมการบริหารพรรคและลุงป้อมก็พอเขาถามว่าเรื่อง
ครับ
ขันหมากเนี่ย เทียบเชิญที่จะเชิญเป็น หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมาเนี่ยลุงป้อมก็ บ่ายเบี่ยงเขินๆไม่ทราบ
ครับ คือดูแล้ววันนี้บารมีลุงป้อมเนี่ยมันมาเลย
มากแล้ว
พอเป็นหัวหน้าพรรคทั้งที่แค่ตำแหน่งรองนายกนะมันพอเป็นหัวหน้าพรรคทุกอย่างมันมาเบ็ดเสร็จเลยครับอำนาจบารมีแล้วก็สสพรรคแรงสนับสนุนต่างๆเนี่ยมันมาโดยปริยาย
ครับ แล้วที่สำคัญนะคนที่ใกล้ชิดบิ๊กป้อมนะ
ครับ
มีตำแหน่งดีๆก่อนแล้วนะ
อืมใครบ้าง
คุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานตรวจสอบเรื่องของ
อ่า
งบโควิด
คุณไพบูลย์นิติตะวันนี่เพิ่งเข้ามาเขาแต่ก่อนเขาเป็นหัวหน้าพรรคอะไรนะผมจำไม่ได้ที่ใช้พระพุทธเจ้าหาเสียงเนี่ยเอ๊ะจำไม่ได้แล้ว
ผมพอยุบไปแล้วผมก็เริ่มจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ
<laughs> แล้วก็ยุบพรรคแล้วก็มาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ก็เป็นเด็กของบิ๊กป้อมมาอยู่แล้วก็เป็นหัวหมูทะลวงฟันนะ
ได้รับตำแหน่งดีๆทั้งนั้นนะแล้วก็เป็นประธานจัดงานเตรียมการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคด้วย
โอ้ดีๆเลย ครับ โอ้โหมาเลย
แล้วนอกจากนี้ยังมีข่าวคุณศิระนะ
ศิระเจนจาคะ
หัวหมูทะลวงฟันเหมือนกัน
อีกคนหนึ่งที่ชูบิ๊กป้อม
เดี๋ยวก็จะได้เป็นประธาน กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะ
ประธานกรรมการกฎหมายใช่ไหม
กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งตรงนี้คือของพรรคอนาคตใหม่เก่าที่เขาพ้นสภาพไปปิยบุตร
ที่คุณปิยบุตร
แต่ลาออกไป
เดี๋ยวคุณศิระก็จะไป
พ้นไป
แล้วยังมีอีกหลายคนนะ
ครับ
ที่หวังให้บิ๊กป้อมดันไปสู่ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีแต่เดี๋ยวก่อนที่จะ
นี่ แค่ช็อตแรกยังไม่ถึงครม.นะมาแล้ว
ในพรรคก็จัดเองหมดเลยในพรรคก็จัดคนที่ใกล้ชิดบิ๊กป้อมจะขึ้นเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างร้อยเอกธรรมนัสนี่กระโดดขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคเลยทั้งที่มีเขาเรียกว่า
ครับ
แผลเวอะวะไปหมดอะ
ตกลงร้อยเอกธรรมนัสนี่อยู่กับบิ๊กป้อมเหรอหรือว่ายังเป็นสองสีแล้วไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไปอยู่กับบิ๊กป้อมตอนนี้ไปอยู่กับบิ๊กป้อมแล้วนะตอนนี้ไปอยู่กับบิ๊กป้อมแล้วเพราะว่าหลังจากที่โชว์
เร็วนะเร็วดี
ใบลาออกปุ๊บเนี่ย ก็ กลายเป็นว่าไปแนบแน่นเลยเพราะว่า
อำนาจมาตรงไหนก็ฟลุปไปตรงนั้น <laughs> นักการเมืองก็ต้องเร็ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนเข้าไปสู่ในรายละเอียดของประเด็นว่าเรามองข้ามช็อตไปอย่างที่บิ๊กป้อมนะครับ
ครับ
ก็ ต้อง พูดถึงเรื่องของ
ตำแหน่ง
ผู้
อ๋อโอเค
อุปการะคุณนะในการจัด รายการของ Big Talk Big Story ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะธนาคารเพื่อคนไทยนะครับเขาก็มีโครงการดีๆเยอะแยะไปหมดนะคุณชลิตนะสำหรับที่จะให้ประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มีบ้านอยู่
อืม
นะครับโดยเฉพาะในช่วงผู้ที่มีผลกระทบต่อโควิดนะโครงการธอส.เนี่ยมีโครงการปันน้ำใจเราไม่ทิ้งกันนะต้องขอขอบคุณนะครับที่
ครับ
มีส่วนที่จะทำให้คนไทยได้มีบ้าน
อืม
นะได้มีที่อยู่อาศัยซึ่ง
ฮะ
บ้านและที่อยู่อาศัยเนี่ยก็คือว่าก็ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะสำหรับ
ครับ
ครอบครัว
ครอบครัวนะอืม
นะครับ อ่ะทีนี้เราก็เข้าไปสู่ประเด็นว่าให้มองข้ามช็อตเลยว่าหลังจากบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยภารกิจสำคัญของบิ๊กป้อมนะ คือการปรับคณะรัฐมนตรีคุณชลิตมองบทบาทของบิ๊กป้อมยังไง
ครับ คือการปรับคณะรัฐมนตรีเดิมเนี่ยก็มีข่าวว่า จะคือตอนแรกจะเกิดขึ้นไม่ได้นะแต่พอบิ๊กป้อมมาแล้วประกอบกับ
ครับ
แรงกระเพื่อมไปในพรรคพลังประชารัฐก็ดีแล้วก็ฟังเส้นสุดท้ายที่เป็นตัวจุดชนวนเนี่ยก็คือรวมพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่หม่อมเต่าลาออก
ครับ
จากรัฐมนตรีแรงงานยังไงเสียเนี่ยการปรับคณะรัฐมนตรีก็ต้องเกิดขึ้น กระแสข่าวล่าสุดก็บอกว่าจะต้องประมาณกลางเดือนกรกฎาคม
ครับ
นะครับผมก็คิดว่า พลเอกประวิตรเนี่ยเวลามาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าสสในพรรคเนี่ยกลุ่มอกหักเนี่ยก็ต้องการฝากความหวังตำแหน่งสำคัญที่พาดหวังจากการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีรอบแรกโดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรของคุณสมศักดิ์คุณสุริยะ
ครับ
นะในกระทรวงพลังงานที่เป็นที่หมายมั่นปั้นมือมากเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนขุมทรัพย์พลังงานของชาติเนี่ยมหาศาล
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานก็คือคุณสนธิรัตน์ผมว่าตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องมีการขับเคี่ยวกันพอสมควรที่เหลือก็อาจจะเป็นพวกประเด็นรัฐมนตรีกระทรวงย่อยๆนะที่อาจจะตกรางวัลให้กับคนที่ยังพลาดหวังเช่นคุณอนุชานาคาสาย
อืม ครับ ครับ
สามิตรอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกก็มีข่าวจะไปช่วยคลังที่ตอนตั้งรัฐมนตรี
ครับ ไม่ครับอืม
ใหม่ๆใช่ไหม ก็คิดว่าภาพเนี่ยของการแรงกระเพื่อมในพรรคเนี่ยก็คงมีการจัดสรรผลประโยชน์ได้ดีขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อยู่ที่บิ๊กตู่โดยเฉพาะ แรงกดดันจะไปอยู่ที่4ยอดกุมารว่าบิ๊กตู่เนี่ยจะปรับคุณสนธิรัตน์ออกจากรัฐมนตรีพลังงานไหมจะปรับคุณอุตตมะออกจากคลังไหมและ
ครับ
คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ย จะไปพร้อมกันหรือเปล่า
อืมครับทีนี้เนี่ยการปรับครม.ครั้งนี้นะ เท่าที่คุยกับสสพลังประชารัฐนะบอกว่าอันเนี้ย ต้องจับตามองตัวบิ๊กป้อม
ครับ
อันดับแรกต้องจับตาตัวมองบิ๊กป้อมว่าหลังจากขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยนะ ตำแหน่ง ทางการเมืองตำแหน่งในครม.เนี่ยบิ๊กป้อมเนี่ยควรจะเป็นรองนายกเท่าเดิมหรือไม่อย่างไร
อืม
สสหลายคนเวลานี้นะดันให้บิ๊กป้อมไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ อ่ะ
คือแผนที่
มาไทยนี่ของบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาดูนั่งอยู่
ดูอยู่นั่งอยู่จองมาตั้งแต่ตอนคสช.เลยนะหลายปีแล้วเนี่ย 6-7 ปี
ห้าตั้งแต่57
6 ปีละ
6 ปีลากยาวมาเลย
7 ปี ก็ยังอยู่ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือว่าสสเนี่ยที่มีส่วนดันให้บิ๊กป้อมกลับมารอบเนี้ย
ครับ
คือต้องการให้บิ๊กป้อมไปนั่งตรงนั้น
อ่า
เพราะว่าตำแหน่งมหาดไทยเนี่ยยังมีผลในส่วนได้เสียสำหรับการเลือกตั้งในการวางฐานทางการเมือง
ครับ
โดยสสเนี่ยวางเป้าเลยนะ
ครับ
ให้บิ๊กป้อมไปนั่งตรงนั้นนะเพื่อที่จะ ได้ช่วยกันวางฐานทางการเมืองให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย มีความนิยมในพื้นที่บ้าง
มีความเข้มแข็งขึ้นมา
มีความเข้มแข็งบ้างพร้อมกับช่วยสนับสนุนเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะในช่วงปลายเดือนตุลานี้
ครับ
ถ้าไม่ผิดพลาดหรือถ้าไม่มีงบหรืออะไรประการใดนะ
อืม ครับ
เดือนตุลานี้ก็จะได้เลือกตั้งกันตรงนี้ก็จะจัดวาง บิ๊กป้อมไปจัดการ
อ่าอืม
จะวางไว้อย่างนั้นเลยเพราะสสมองว่าการที่พลเอกอนุพงศ์เป็นมาแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
ไม่สามารถที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐได้คือไปพึ่งอะไรไม่ได้
อ่า ครับ
ย้ายผู้ว่าไม่ได้ ย้ายนายอำเภอไม่ได้
อืม
อันนี้ทางการเมืองเขาต้องถือกันนะ
ครับอ่า
แล้วก็โครงการสำคัญสำคัญของมหาดไทยก็ไม่ได้
ครับ
พรรคพลังประชารัฐสสรู้สึกว่า มันเป็นความห่างกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งถ้าเป็นในทางการเมืองเนี่ยนะรัฐมนตรีมหาดไทยเหมือนแม่บ้านนะ
อืม ครับ อ่า
ต้องดูแลสมาชิกนะ
จัดสรรผลประโยชน์ความต้องการในพื้นที่ต่างๆอืม
ต้องดูแลต้องควบคุมเพราะว่ามันถึงประชาชนไง ทั้งประเทศ
ครับ
แต่ว่าบิ๊กป๊อกเนี่ย
อืม
ไม่สามารถทำตรงนี้ได้สสร้อยทั้งร้อยนะ
อ่า ครับ
ดันให้บิ๊ก ป้อมไปอยู่ตรงนั้น
คือปกติที่ผ่านมาเวลาตั้งรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ
นายกหรือไม่ก็เบอร์2ของรัฐบาลเนี่ยนะก็จะเป็นควบมท1 จะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ต้องดูแล
ครับ ครับ
ผลประโยชน์ต่างๆความต้องการของสสคือเป็นเหมือนที่คุณวิษณุว่าเป็นแม่บ้านนะดูแลจัดสรรความต้องการอย่างเลือกตั้งท้องถิ่นความสัมพันธ์กับประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับ นะ
ใช่ไหมแต่นี่บิ๊กป๊อกเนี่ยด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าบิ๊กตู่เนี่ยกับบิ๊กป๊อกบิ๊กป้อมเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่คสช.
3ป ครับ
ซึ่งไม่มียุคนั้นไม่มียุคนักการเมืองใช่ไหมความเงียบมันไม่ต้องไปฝากตำแหน่งให้กับใครใช่ไหมแต่พอนี่ยุคนี้มันเปลี่ยนแล้วเป็นระบบเลือกตั้งฐานสำคัญคือนักการเมืองเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ตอนนี้มันจะใช้แบบเดิมไม่ได้แบบคสช.ไม่ได้แล้วใช่ไหมอันนี้1ปีมันเริ่มเห็นผลแล้วเอ๊ะจะไปฝากใครยังไงมันไม่มีช่องว่างนี่ใช่ไหม
ไม่ได้จะทานไม่ได้
จะไปช่วยเหลือเลือกตั้งท้องถิ่นก็ใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้แล้ว
นะ 70,000 กว่าตำแหน่งแต่ว่าโอเคอาจจะซอยย่อยว่า
เพราะว่าต้องไปสู้รบนะ
ครับ
ตอนนี้คือว่าเลือกตั้งท้องถิ่นก็ถือว่าเป็นขุมกำลังสำคัญ
อืม
พรรคอนาคตใหม่เก่าก็ดีอะไรก็ดีก็ลงไปลุยพื้นที่อะไรกันต่างๆพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะก็มีสสมีดันผู้สมัครเยอะแยะไปหมด
ครับ อืม
นะต้องการจะชิงฐานตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า ตัวบิ๊กป้อมเองก็หวังไปอยู่ตรงนั้นแต่ปัญหาสำคัญก็คือว่า
อืม
บิ๊กป๊อกเนี่ยมัน3 ป.นี่ใช่ไหม
อ่าฮะมาด้วยกัน
มันก็คือพี่ของพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
ประยุทธ์
ฉะนั้นเนี่ย
เตรียมทหาร6 10 12รุ่น6รุ่น 10รุ่น 2
แล้วก็วงในก็บอกกันเลยนะถ้าบิ๊กป้อมนะ
ครับ
ถ้าบิ๊กโทษทีถ้าบิ๊ก ป๊อกไม่อยู่มหาดไทยแล้วก็จะกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านแล้วไม่เอา
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วฉัน
โอ้แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่บิ๊กตู่ต้องตัดสินใจสิ
นี่เป็นเรื่องนี่ปุ่มหนึ่งสำคัญนะ
แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องยากลำบากนะถ้าเกิดว่าสามปอจะแตกกันโดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยบิ๊กตู่อาจจะให้บิ๊กป๊อกไอ้บิ๊กป้อมหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามาด้วยกันนะความสัมพันธ์นี่มีมาตั้งแต่เป็นนายทหารมาและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย โอเคว่าอาจจะให้บิ๊กป๊อกเนี่ยดำรงตำแหน่งมท.1ต่อเพียงแต่ว่าบิ๊กป้อมเนี่ยอาจจะเป็นสะพานใช่ไหมในการเชื่อมต่อบิ๊กป๊อกก็ได้
ครับ
สมมติว่าสสต้องการอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ไหม อันนี้คือมันไม่ได้ผลมาแล้ววิธีการนี้
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลมาแล้วเพราะว่า
แต่ว่ามาเป็นหัวหน้าพรรคอาจจะดีขึ้นใช่ไหมอาจจะมีเรื่องเดี๋ยวจะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยประธานยุทธศาสตร์เนี่ยก็มีคนไปสสต่างๆเนี่ยเขาเข้าหาบิ๊กป้อมไง
ร้องเรียนต่างๆครับ
แต่บิ๊กป้อมก็ไปสื่อสารแล้วไม่ได้ผลมาหมดแล้วนะคือให้เป็นตัวกลางมาแล้วแต่ขณะเดียวกันพอบิ๊กป้อมไม่มีอำนาจอะไรเลย
อืม ครับ อืม
ข้าราชการก็ดีใครก็ดีก็เฉยๆ
อ่า
ไม่ยำเกรงไม่อะไรต่าง
ครับ
ถ้าไม่ได้จริงๆนะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้กันจริงๆนะ
ครับ ถ้าบิ๊กตู่ไม่ยอมทั้งสิ้นอ่ะ
ไม่ยอมเนี่ยก็แน่นอนว่าตำแหน่งเดิมของบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ควบคุมอยู่หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยอาจจะต้องให้บิ๊กป้อมมานั่ง
ครับ เดินตอนนี้บิ๊กประยุทธ์พลเอกประยุทธ์
นั่งเป็นเองแต่ปัญหาสำคัญก็จะถูกทวงถามอีกเอาแล้วก่อนหน้านี้แหละทำไมไม่ให้บิ๊กป้อมเพราะอะไร
ดึงกลับไปคุม อืม อืม
ทำไมไม่ให้บิ๊กป้อมและอยู่ๆจะมาคืนให้ก็จะเป็นคำถามอีกอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันว่า
ครับ
ทำ บิ๊กป้อมเนี่ยจะมานั่งในตรงไหน
อืม
จะได้อะไรนี่คือเป็นโจทย์แรก ของในทางการเมืองนะ
ครับผม
และ3 ป.จะอยู่จะยังไม่แตกคอกันหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็น่าสนใจ
แหมฟังแล้วก็การมาของบิ๊กป้อมผมจะตีกลับมาของบิ๊กป้อมรอบนี้เนี่ยมันสร้างความลำบากใจนะ
แน่นอน
ไม่เฉพาะของกลุ่มคุณสมคิดเนี่ยใช่ไหมสี่ยอดกุมารซึ่งก็ดูแลเป็นที่ปรึกษาให้กับนายก
ครับ
วางแผนเรื่องกลยุทธ์เศรษฐกิจต่างๆตั้งแต่รัฐมนตรี
ครับ
ปี 2558นะตอนนั้นแทนหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธร
ครับ
ตั้งแต่รัฐบาลคสช.จนมาถึงเนี่ยปีแรกของรัฐบาลเลือกตั้งเนี่ยก็ 5-6 ปี บิ๊กตู่ต้องตัดสินใจอีกว่าเอายังไงจะไปกันทั้งแผงไหมหรือจะดูแลแล้วก็ต้องมีปัญหาเรื่องบิ๊กป้อมอีก
คือ ตอนนี้เนี่ยนะ บิ๊กตู่ยังไม่ส่งสัญญาณนะ
ครับ
ว่าคุณอุตตมะก็ดีคุณสมคิดก็ดีคุณสนธิรัตน์เองไปอยู่ตรงไหน
ครับ นี่ล่าสุดเดี๋ยวก่อนคุณ
ครับ
วิษณุนี่
ครับ
วันนี้ก็มีข่าวนะครับว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนบ่ายสามเนี่ย
ครับ ครับ
พลกลาดขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะมาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศเนี่ย แล้วก็พลเอกประวิตรเนี่ยกำลังเตรียมเดินทางออกจากตึกเนี่ยปรากฏว่านายกได้เข้ามาจับมือชักชวนพลเอกประวิตรให้อยู่คุยกันก่อน
อืม
โดยที่มีพลเอกอนุพงศ์บิ๊กป๊อกเนี่ย
อ่า
อยู่ด้วย
ครับ
จากนั้นทั้ง3คนได้พากันนั่งคุยที่ห้องรับรองเป็นการส่วนตัว
อืม
โดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่ะสามปอคุยกัน
นะแล้วก็ คาดกันว่านะคงเป็นการคุยเรื่องตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นักข่าวก็ถามนายกว่า เนี่ยมีข่าวว่าจะโละทีมเศรษฐกิจของ คุณสมคิดจริงหรือเปล่า
ครับ
นายก แล้วก็ถามว่ามีการทาบทามคนนอกมาร่วมครม.หรือไม่นายกกล่าวเพียงสั้นๆว่าดราม่า
คือตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
<laughs> ครับ
ในส่วนของนายกยังไม่ส่งสัญญาณไป
ครับ
นะแต่ว่าในส่วนของทีมพลเอกประวิตรเนี่ยส่งสัญญาณเลย
เอาแน่
เอาออกหมดหมายความว่าพลเอกประวิตรเนี่ย น้อยใจที่คุณอุตตมะเนี่ยตอนนั้นเนี่ย คิดจะสู้เรื่องหัวหน้าพรรคคือไปขอให้ลาออกแล้วคุณอุตตมะไม่ลาออกแล้วมาปล่อยข่าวว่ามี การถูกกดดันให้ลาออกอย่างนั้นอย่างนี้เป็นข่าวกระพือออกมานี่บิ๊กป้อมรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติกัน
ครับ
ก็เลย กะว่า ลบ ทีมคุณสมคิดออกไป
ครับ
ทีมคุณอุตตมะออกไปแล้วก็มีข่าวโผคนโน้นคนนี้มีข่าวทั้งหลายกระทรวงนะ
ครับ
โดยเฉพาะกระทรวงการคลัง มีข่าวว่าจะเอา
คนนอก
พรรค กล้าอะไรมา
อ๋อมีข่าวว่าเจ้าคุณกรณ์จาติกวณิชเข้ามาใช่ไหมเพราะคุณกรณ์เนี่ยออกจากพรรคประชาธิปัตย์และตั้งพรรคกล้าแล้วก็ช่วงหลังก็แสดงความเห็นเรื่องทางการเมืองเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจทุกครั้ง
มีข่าว ครับ ครับ นี่ก็จะเป็น
นะ
ปัจจัยสำคัญเหมือนกันตอนนี้คือทางทีมพลเอกประวิตรเนี่ยแน่นอนว่าสายของพลเอกประวิตรไม่เอาคุณสมคิดแล้วนะแต่ว่านายกยังไม่ส่งสัญญาณดูที่ว่านายกเองเนี่ยก็คงจะต้องหารือหนักไงก็ผมว่าก็ต้อง
ครับ
นั่งนิ้วคิ้วขมวดกับบิ๊กป้อมพอสมควรนะบิ๊กป้อมก็มีของอยู่ในมือที่จะเอาไปให้นายกดำเนินการ
ครับ
นะอย่างที่คุณชลิตพูดไปสักครู่แล้วก็คือเรื่องของกระทรวงพลังงาน ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งอยู่เหมือนกันเพราะมีการแย่งชิงกันอยู่เยอะมากในกระทรวงพลังงานเอง
ครับ
นะครับคุณสุริยะใช่ไหมคุณณัฐพล
คุณณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีศึกษา
ครับ คุณสันติพร้อมพัฒน์อย่างเงี้ย
ช่วยคลัง
อันนี้ก็มีการแย่งชิงกันอยู่เหมือนกันแต่ว่าในใจของบิ๊กป้อมคือใครก็มีการรู้กันหมดแล้วนะของบิ๊กป้อมมีใครเนี่ยก็คือดันคุณสุริยะ
ใครกลุ่มสามมิตรสิ
เอาคุณสุริยะแน่นอนแต่ปัญหาว่าก่อนหน้านี้คุณสุริยะเองนายกก็ไม่เอามาแล้ว
ครับ เพราะว่ากลัวเรื่องภาพลักษณ์อะไรต่างๆนานา
เอาคุณสนธิรัตน์เลย ฉะนั้นเนี่ยรอบเนี้ย ไม่รู้ว่านายกจะสู้กับพลเอกประวิตรได้ขนาดไหนยังไงนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือบิ๊กป้อมเนี่ยถือโพยนะเอาคนของกลุ่มสามมิตรตั้งหลายคนอย่างที่คุณว่าเนี่ยไปให้
ครับ ฮะ พลเอกประยุทธ์
อีก ไม่ให้พลเอกประยุทธ์อีก
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ชอบการต่อรองนะ อาจจะยอมได้นิดๆหน่อยๆถ้าเกิดว่าต่อรองสุดท้ายถ้าไปยอมข้อเสนอเอาโผตามบิ๊กป้อมหมดเนี่ยมันก็จะเสียภาพที่ว่าเฮ้ยการปรับครม.ครั้งนี้ตกลงปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อความอยู่รอดทางการเมืองปรับเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือปรับเพื่อประเทศชาติกันแน่คือก็ต้องเลือกถ้าเกิดปรับอย่างนั้นโอเคว่าการบริหารภายในพรรคอาจจะราบรื่นแต่ว่า
นี่พี่ไงแต่พูดในนามเป็นนามพี่ชาพี่ไง สามปอไง ครับ
รัฐบาลเผชิญกับวิกฤตศรัทธามากขึ้นนะปัญหาปัจจุบันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆอย่างที่รายการเราเคยพูดมาหลายวัน
อืม อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยตกต่ำได้นะ
ครับ
บิ๊กป้อมขึ้นมามันอาจจะดีกันในพรรคแต่ภาพภายนอกเนี่ย จะเอาอะไรไปขายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเอาเรื่องอะไรนาฬิกาหรืออะไร
คือตอนนี้อย่างที่บอกเลยครับว่า
ครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เป็นประเด็นหลัก ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการปรับครม.ครั้งนี้ คนก็ต้องดูว่า นายกรัฐมนตรีจะปรับทีมเศรษฐกิจยังไง
ครับ
ในการที่จะมากู้วิกฤตของเศรษฐกิจหลังจากที่โควิด นะ ระบาดแล้วก็ทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจย่ำแย่
อืม
ถ้ามีการปรับภาพลักษณ์ออกมาในลักษณะการที่ ฝ่ายบิ๊กป้อมยึดได้
ครับ
นะเป็นไปตามการมุ่งหวังทางการเมืองนะการหาผลประโยชน์กลุ่มทุนต่างๆก็แน่นอนแหละครับตัวใครตัวมันนะคุณชัยฤทธิ์
ตอบแทนกลุ่มก๊วนต่างๆ <laughs> นับถอยหลังเร็วขึ้น
นับถอยหลังเร็วขึ้นนะ
<laughs> พรรคอาจจะอยู่ได้นะแต่ว่าศรัทธาของรัฐบาลเนี่ยศรัทธาของบิ๊กตู่อะไรเนี่ย
ครับ
ที่ทรงๆอยู่เนี่ยอาจจะลูดเลย
ครับ
นะครับ
ก็เนี่ยก็ต้องอย่างที่บอกแล้วจับตามองนะ3กลุ่มใหญ่นะคือ 1ตำแหน่งของพลเอกประวิตรนะ2คือตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงาน3เรื่อง
ครับ
กระทรวงเศรษฐกิจนะคุณจริต4เรื่อง
ครับ กระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทยนะและก็กลุ่มต่างๆที่เป็นผู้หนุนให้บิ๊กป้อมเข้ามานั่ง
ครับ
ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคว่าจะไปต่อรองจัดสรรเก้าอี้ลงตัวกันหรือไม่อย่างไร
ครับ ครับ
นะอีกไม่นานนะคุณชลิตก็คงจะ
ก็ไม่เกิน15วันนะคิดว่าน่าจะได้คำตอบภาพการเมืองใหม่ก็จะชัดเจนว่าจะเคลื่อนไปยังไงปัญหาจะมากขึ้นหรือไม่ภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับ
<laughs> ครับ ครับก่อนจากกันในวันนี้นะเราต้องขอขอบคุณ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะผู้อุปถัมภ์รายการของเรานะครับซึ่งเป็นธนาคารที่
ครับ
ช่วยเหลือประชาชนนะให้มี บ้าน ที่พักอาศัยนะครับใครที่เป็นลูกค้าอยู่นะโครงการของธนาคารธอส.เองเขาก็มีมาตรการช่วยเหลือนะครับ เยอะมากนะครับที่จะทำให้คนไทยได้มีบ้านอยู่ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าใครนะครับมีผลกระทบต้องการบ้านมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ย
ครับผม
จากช่วงโควิดอะไรต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ธนาคาร
ติดต่อกันได้ ครับ
อาคารสงเคราะห์
ครับ
ธนาคารเพื่อที่อยู่อาศัยของคนไทยสำหรับวันนี้ Big Talk Big Story ผมกับคุณชลิตต้องลาไปก่อนพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story